ก็พูดสิ
ผลไม้จ้า
Fruits ผลไม้หลายชนิดค่ะ
อ๋ออ๋อแบบเดิมเหรอแบบเดิม fruits
อันนี้ อัน what
หืม อ่าพัทยา
สุกแหมแล้วจะถามทำไมจะถามว่ามันสุกนะ
บอก
One
พัทยาไลฟ์ไลฟ์
two three four five six seven eight nine 10
ฉันว่าเธอไม่ได้อันนี้ What is it
11 12 13
อืมเอาไปเอาไปเดี๋ยวก่อน
14 15 16 18 19 20
เอาอยู่ทำไมไม่เอา 17
บอก
<laughs> อยู่นับ 16 แล้วอยู่ไปนับ 18 ไปเลยเนาะ
one two three four five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 16 17 ก็ 18 9 10 20 เด้เอามาเป็นอย่างสิบ่ได้มานายก Show me fruit please.
What?
Show me fruit please. ไม่
อะไร
you ถามว่า what
เออ What is it?
อันแกลบ
เห็นไหมแล้วว่าหนูดูถูกน่ะ
No. What อะไรนี่แหละอันนี้แหละกอไก่นี่แหละ
ก็กอไก่นั่นแหละ เธอเคยพอได้ไงฉันว่าเธอต้องแบบว่า
เอาทำไมเธอพูดมาอย่างนี้ล่ะ
ตอนไปเที่ยวโคราชนั้นเธอพูดไม่ได้ไง
มันหมาเอียงสนับสู
เกรฟ
เออ นั่นแหละกอไก่นี่แหละ
อยู่ว่าอะไรนะแก๊ปบอก เกือบแล้ว
ขาวทรงแกลบ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
Pumpkin.
กวนเดี๋ยว เธอเก่งเนาะ เธอเก่งอยู่นะจริงๆ ถ้าเธอเรียนเธอจะ work เลยนะฉันว่า
ใส่ให้หมดนะให้หมดนะ grape น่ะ ถูกอยู่เหรอ
เกรฟ
Grape เออเนาะทำไมจำไม่ได้ One two three four five six seven Seven ละ เพิ่ง seven เองนะ Seven eight nine 10 11 12 13 14 15 โอ้หมุนไออัพแล้วเด้อ ฟิบแล้ว ฟิบแล้วก็แสดงไว้เซียนบ่รู้แล้วเด้อกิบไปเลย
It doesn't matter. I can't manage. What is it?
Dragon fruit. I like dragon fruit.
What's your favorite fruit? Of what's your favorite fruits?
And one number one dragon fruit, number two watermelon.
Wow, watermelon number two. Oh.
เอาก็
I think a watermelon is number one for you.
No ถ้าเป็น juice.
Or <laughs> watermelon is a watermelon juice is the
อันก็ watermelon juice นั่นล่ะ
the อะไร
แต่ถ้าเป็น
one for you.
Fruit เพียวๆน่ะ dragon fruit อันนี้ what?
อ๋อ
Black <laughs> ไม่ใช่ ม่วง
Sweet taro. Purple sweet taro.
Purple.
แม่นบ่เอาสีมาใส่ด้านล่างไง
I ไม่ได้นับแล้วเด้อนี่เด้อแล้วแต่ you จะเห็นมันพอเด้อ
เออเออ
ไปบอกส่วนคุย
โอเค
โอ้ ปูยาตายายพ่อสุนได้กินหลายเติบเลยวันนี้ยายท้องสีตาเมายาเจียง
เอ้ยน้ำ
โอคะไอ้น้ำมันพอ
เออเอ้ยน้ำ
โอ้กินแท้กินมาวันนี้หลายแท้หลายว่ะแม่เอาต่อมาภาษาอังกฤษว่าไงจ๊ะ
ไม่รู้ I cannot.
I cannot.
I cannot, sorry. Insect.
มื้อนี้หลายแท้หลายมาแนวกินน่ะฉันจะใส่อันบักใหญ่ๆเลย